โอเค
เนียน
เนียนเรือ
เนียนมะเขือไปเดะมะเขือเจเลบ่
เรียกมาเพื่อกับภาษา เราถึง
เนาะ นี่ผักบงจะลวก
เข้าเฮาอันนั้นเข้าใจอยู่แต่ว่าเว้าบ่เป็นเอ้ยหำเพชรเออเข้าใจเด้แต่ว่าเอ้ยเว้าบ่เป็น
อ๋อ โอ้
เดะเลย
นี่
บ่ฮู้แนวสิตอบโต้หั้นนะเอาเรื่องเข้าใจแล้วเข้าใจ
ภาษาเราถึง
นี่คือผักกาดซ้อมมันบ่พออันฝุ่น
เออนั่นๆอีกเนาะบ่พอพูด
แต่ก็อร่อยมื้อหน้าสิชีเนียนมะเขือให้กิน
อ้าวบ่ได้ใส่ขี้หมีขี้มา
โอเคโอเค
มื้อหน้าสิเนียนมะเขือให้กินแต่วันนี้จะลวกผักกับแกงหน่อไม้
โอเค ผักก็ผักสดๆงามๆ
จัดไป บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแน่
อือ
นี่ได้งัวเขามาแล้วนางเลย
มากินน้ำแล้วอยากกินน้ำก็บ่จัก
อืมเขาย่านมันมาที่นาเซ่ขึ้นมันบ่มา
มากินน้ำไป น้ำผัด
เอาน้ำใส่ละบ่ในหม้อ
ใส่แล้ว
ใส่ตัวเลย
เอ้าใส่ตัวเมื่อกี้ด้วยจ้ะ
นี่บ่ยันว่าเฮ้ย ยันว่าลงลืมใส่เอา
บ่ใส่แล้ว
มาเมนูลวกผักต่อท่านผู้ชม มื้อนี้โอ้ยแซ่บขนาดแหละแกงหน่อไม้ก็
เออนี่
สดๆ
ได้อันนี้เด้อจ้ะ
มักเดือเอาอยู่สวนอีกบ่
อืมอยู่เทิงนะ
คักคักคัก
อยู่เทิงหันดีนะ
เทิงสวนมีต้นเนาะ
ก็เลยไหม มักเดือ
เออ
มันบ่เหี่ยวบ่เพื่อฮอดปีหน้าฮะ
นี่ ไปหูขันมื้อนี้แล้วบ่เหี่ยวสองมื้อแล้วบ่เหี่ยว
ผัก เออ
ก็เนาะ
เดือหันไปเอาแล้วแหละ
บ่นะบ่บ่ หัวผักอะนะความหมายเออเจ้าอะมันบ่เหี่ยวเนาะ
ผักบัว เป็นปีจ้า
เอออันนี้เอาไว้ปลูกเสร็จแล้ว
คุ้ม เออนั่นแหละเอาไว้เอาไว้ปลูกท่วมหน้าแล้วบ่เหี่ยวเนาะเฮาเฮ็ดไปนี่ฮะ
บ่
เป็นปีเลย
ถ้ามันแก่แล้วเด้
เออ
ถ้ามันบ่แก่แล้วมันเหี่ยวแหละ
บ่
ไม่หาเราเห็นนะ
เนาะของต้องอยู่
มันบ่เหี่ยวแก่แล้วแก่คักแล้วนะ
แกผักเรียบร้อย
อืม
เก็บเก็บ
นั่นคือผักกินกับแหล้วเนาะ
นี่ผักผักเวน
ผักแว่น
ผักเวน
บ่มีแต่เก่าหล่นบักลายๆในห้วยหั่น สองสามปีนี่แล้วบ่มีแล้ว
เออ
จะไหนมันก็ฟดดอกแป๊บเดียว
แต่เจ้าไปการจีน่านี่ให้หน้านี่ล่ะวะ
แมน
อืม
ตัวใหญ่อยู่บ่
ง่ายอยู่ได้
เออเป็นปีกแล้วเนาะ
ไปทุกมื้อได้เขาไปทุกมื้อแล้ว
เป็นปีกแล้ว
เออเอื้อยก็แค่หน้าไกลไปนี่เอื้อยก็ยังไปทุกมื้อ
โต โตเป็นปีกโตยัง
ก็บ่ได้ลายก็พอได้กินนะ
เออนั่นแหละมันไกลเฮือนเฮา
เด้ ไอ้ดำเพิ่นว่า
นั่นเลย
พูดจักเจ้า
ว่าฮู้จัก
ดำเฉย
มหาไส้หั่นเด้ไปใส่
ดำหาใจดิ
ไผ
มหาไส้น้องนี่เด้ไปเม็ดเด้อเพชรเด้อว่าวันเกิดอายเด้อว่ะ
นั่น
ไปหาเอื้อยเจ้าเลยกับหาอ้ายเลยแล้ววะ
ดำใช่ชื่อเราเฮ็ดเวียกเฉย
แล้วเฮลเอียงอยู่มหาไซ ขับรถ
และเพชรแล้วว่าเออฉันเฮาที่ชวนเอื้อยเฮาว่าเฮาเฮามีหมู่อยู่มหาไส้ว่ะ
แล้วว่า เลยก็มีเอื้อยหักเขาแบบมีเอื้อยหักคนหนึ่ง
ไม่เผยว่าดำขับรถอยู่งานบ่
เมนโรงงานสิอีหยังก็
เค ซี แอล
เมน
ไผว่าชื่อดำ
เจ๊จะเอาหุบมาเล่าให้เบิ่ง
เออเอามาเอามาเบิ่ง
ดำมันดีได้กระโตมันก็ดีได้
จังหน่อยเราอยู่ในโทรศัพท์
หรือว่าเห็นมันดำแล้วก็ใช้ชื่อดำบ่เนี่ยนะบ่ฮู้
เออ
มันก็เคยมาอยู่ดอก
เคยมาเฮือนเอาฮู้จักเดี๋ยวนี้เด้อพี่น้อง
ดำ แบบมันเป็นหมู่ของไอ้เคยแล้วมาลินน้ำ เนี่ยลึงเคยกันเลยแบบนี้นะ
เออ บ่
เนี่ย ก็วิวอันเฮือนครัว ชาวเพ
งาม
งามเฮง
เฮ้
งามอีหลีแหละ
ครบเลยมีหยังก็มีหมดหัน
งามเฮงงามเฮงจ้า
อันเด้ เยแจ้งคักแม่นล่ะว่าเพชรคือมันงามมันแจ้ง
มีของตอกเด้อว่าตอกมัดเด้อ
เออมีครบหมดเลย
แม่น
เราก็ต่อไปเรื่อยๆเราก็ดิ
เออ
ไว้ตากหมูเพชรตากเพียง
มัดไว้เลยแหละ
ต่อจำเพื่อนเลย
อืม
สุกแล้วบัดนี้ทางนั้นก็นี่โพดเรียบร้อย
เล็กหน่อย กดแล้ว
คุยเลย
ต้นหยังอันนี้เพชรนี่นี่นี่อันนี้เอิ้นว่าต้นหยัง
ใช่
นางนางกวัก
เขามักอืมเขามักปลูกกว่ามัน
ต้นนางกวักกวักเงินกวักคำกวักทองกวักทุกอย่าง
เออเจ้าพ่อเห็นเขามักปลูก
แต่ว่าทุกบ้านของเศรษฐีก็จะปลูกแต่ว่าในบ้านข่อยจักแม่เอามาแต่ไสแล้วเอามาปลูก
เอาน้ำกระเจ้า
เออนา
มาแต่เข้ม
เอามาปลูกไว้
เอามาได้นำทุนซองอันนี้
เออ
ว่าประดาพอดีเขาบ่อยากให้ได้
ก็แม่นไอ้นี่แหละมันเขาเขาปลูกขายได้อันนี้ได้
คอเขาค่ะ อืม
ซาเห็นนะเขาปลูกใส่กระถางขาย
แม่เขาผู้ขาย
เออ
อ๋อเจียววะนะเอาเลยตีเจียววะ
เออแล้วเรากินข้าว
ล้างมือจ้า
เอออีบะเราดูตัวอ้อยนะ เออล้างมือก่อนจะให้
เอาน้ำก่อน น้ำก็ได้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 
เฮ้ย
ได้ตาย
ได้บ่
เอาน้ำไปเลยอาบน้ำ
ได้แล้ว
เออน้ำอยู่หันได้ตาย
<laughs>
บ่จักได้จักของไผ อย่าใส่ไฟรุดนะยังไม่ทันได้เบิ่งอยู่
เย็นเลยค่ะเอาน้ำอันนี้ใส่แล้วล้างมือ
เออแม่นโอ่งเอาเอาน้ำใส่เย็นรถ
เออ
โอ้ยโอ้ยบ่รู้ตัวเราบ่รู้ไหม
อยู่ในกระเบื้องนะ
คักคักคัก
ไผทายแต่ในโอ้ย
เอาละ
โหดโอ้ยคือหลาดิ
เดี๋ยวอยู่ในกระเบื้องนะเด้อเลยตี
ฮะจับโอดอันน้ำแบน
เอ้ามาโอ ต้มเด้อไว้เดียว
โอ้โอ้บ่ได้หมอดำโตนะ ก็แตกโต
เป็ดหนึ่ง ต้มน้ำก่อน
คือบัวเลยเด้
น้ำเห็ดต้มน้ำให้กิน
เออต้มน้ำไว้ กินเฮ็ดนาแซงได้สิปู้ซ้ำสิเอาเข้า
เออ
เนาะบ่ก็พักนั่นน่ะ
แม่ความแล้วนะอือ
พักนั้นทั้งแรงทั้งผลยามใดก็ได้
คันว่าได้เฮ็ดแล้วได้ได้อยู่เงินนะ
อืมได้อีหลีแหละสมมุติว่าเฮา
กับเฮาแหละ เฮ็ดขายเด้
เฮาขายนาและขายนาแซงกินนาปี
อืม
ได้อีหลีแหละ
เขาแล้วเนี่ยนะนะเขาจะมีเงินแน่
เออ แม่นความเจ้าอีหลีล่ะ
อันนี้เราถ้าแต่หน้าปีจ่องมาแล้ว คือฝนตกลงมา
เขาคือบ่คือว่ามันก็ไกลเดียวอยู่คือบ่เฮ็ดท่อมาเนาะ
เขาบ่เฮ็ด มันตันทางหลวงเห็นเด้อค่ะ เขาละบ่เฮ็ดมาเขาละเอา
เจาะเอาเจาะทางหั้นแหละ
เจาะมันก็มีอยู่บอนเจาะอยู่หน้าแม่เห็นเด้มันมีท่ออยู่ท่อดินเขาลกมัน
อ่า เอาเขาบ่ปล่อยออกมา
เออ
เสียดายเอามาเห็นหน้าป้อกินอยู่ทูนจะต้อง เป็นหน้าแซงหมด
ไปยังเฮ็ด ไว้ให้สิปลูกสาลี่ก่อน
อืม
มันมัน
บ่เฮาเฮ็ดหยังก็ได้น้ำมันถึงละ
เออมันมีน้ำเพียงพอ
เออนั่นละเบ้อ
อันนี้มันขาดน้ำอะไรเผ็ดยังก็ยาก ปีหน้านี่จะไม่ได้กินฮอตหัวพัก
เบิ่งเธอตักแล้ว
ตักแล้ว
เขาเขาเปิดน้ำ
เขาเอาน้ำเตินลงแล้วก็แล้วแล้วปลูกในนาปลูกดำนานให้ได้ก็พอกิน
เนาะ
เออ
เขาบาปีบอก
บ่นะเขาเอาลงเลยบัดนี้
โอ้เขาจะหากระบาปีนี้ เก่าเขาบ่เอาลงเลยเลย
เออ แนวนั้นเนาะ
ล้างมือเด้อคุณนาย
อืม
ล้างมือ กินนำกัน
โอ้ยไปฮอดฝั่งฮอดพูนบ่บ้านเมืองเอ้ย แขกพิเศษมาแต่ทางใดแล้วบัดนี้
เอามาล้างมือเลยแก
โอ้ยเอา
แขกพิเศษ
เอากลับคืนไปโลดได้
โอ้ยมันได้แนวนะ
โอ้ยย่าย่าย่า
มันเดียวเลยได้แม่ไม่ได้ว่า
เออแค่เฮือนเดียวเราเอาบ่ไปอันนั้นนะ
เออล่าได้เดียกเบิดนะ
เออบ่ได้แบบนี้
มีตักเอา
เออเอากลับคืนอีหลีแหล้ว
หมดขนม
แล้วบ่มีแนวโดยแล้วบัดนี้
เทน้ำเกลือก่อน
โอ้ยอร่อยแฮงค่ะ
บ่ตักหมดได้จงไว้ได้
เอาไปสิตักเบิดยังอยู่เนาะ
เออ จะมันสิเป็นเงื่อนยังมีหลายคน
แซ่บกินเบิด เออเสียดายบ่มีอันนั้นใส่
อะไร จีนาย
แม่น
จีเลอะมัน
แต่ก็
อยู่เพียงยามจักจั่นก็มีบ่
อิหยังก็ มี
มีอย่างจักจันก็มี
เออ พอได้ติดเนาะ
แม่น
อยู่บ้านเอื้อยหันหลายเลยยามจักจั่นมันอยู่ตามคลอง
เออมันอยู่ในน้ำ
คนตะแคกออกมาเขาออกมาติดนะจนก้ำคลองเลย
ติด โอ้
ทั้งแม่ค้าทั้งอันนั้น
ของ
เขา
เจ้าคิดซะว่าจักลายบ่ลายเขาจนเอาเครื่องไปเลาะขายข้าวต้มขนมแป๊บซอกแป๊บซีเลาะขายตามคลองน้ำเทินนะนะ
อ๋อ ติด เออ
เป็นตาสะอ่อนนะ
แล้วแล้วอืม
เสร็จเรียบร้อยวันนี้
ไปมันสปอนเซอร์สปอนเซอร์
ไป
โอ้ยมาลาเนี่ย เลย
มาเด้อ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 
ไปเลยบัดนี้มาเลย ที่เอาเอาอันนี้กลับคืนแล้วเบิกคักละ
มัน มันฮ้อนเลย มันฮ้อนเลย อ่ะ
ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนเลย
ๆแซ่บๆวันนี้
แซ่บแซ่บ แม่กินได้ไหม
อืม
กินน้ำกันเลยค่ะ
เอามากินข้าว โอเคจบคลิปก่อน